สวัสดีค่ะ เรามาดูไอหมูอ้วนฮังเลนะ นี่เห็นไหมนอนสบาย อยู่บนอก อืมจะบอกว่าตัวหนักมาก นอนอย่างนี้ทับอยู่อย่างนี้นี่แบบ ตะคริวกินนะจ๊ะ มีอยู่วันหนึ่งคุณหญิงนอนแบบนี้ใช่ไหมตรงโซฟา แล้วก็ นอนหลังงอๆหน่อยเพราะว่าเอาฮังเลมาทับ ปรากฏ ปวดหลัง อือหือนะ ดูดูดู อืมสบายแค่ไหน อืม จ้า จ้า สบายไหมลูก อ๋อ อืม นี่เราก็ จะอ้อนกันทุกวันแบบนี้นะ เวลาดูโซฟา แต่ก่อนตอนเล็กๆก็ไม่เป็นอย่างนี้หรอก ก็คือจับไม่ค่อยอยู่เพราะว่า Prairie Dog จะค่อนข้างซนนะ ตอนใครที่เพิ่งเลี้ยงอยู่ตอนนี้เมื่อไหร่จะเหมือนฮังเลก็บอกเลยก็ต้องใช้เวลานิดนึง จะไม่ไม่นิ่ง อืมซนมาก หรือนู่นหรือนี่ไปนู่นไปนี่ วิธีที่ดีก็คือควรจะ ใส่สายจูงแบบนี้ นะ ตอนเด็กๆก็จะใส่สายจูงแล้วก็จะจำกัดพื้นที่ฮังเลนะ ให้เล่นอะไรได้ไม่เล่นอะไรก็คือแบบไม่งั้นอะเอ่อโซฟาเฟอร์นิเจอร์อะไรของเราเนี่ยก็จะไม่เหลือนะจ๊ะ เพราะว่าพี่แกก็จะแทะหมดเลย อืม แต่อันนี้ก็จะฝึกในการที่ว่าถ้าเกิดฮังเลเดินไปแทะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะตีก้น ตีแบบเบาๆแล้วก็บอกว่าห้ามแทะกระดุนิดนึง แล้วก็ ถ้าเกิดเราไม่มีเวลาดูเราก็จะใส่สายจูงแบบนี้แล้วก็ล่ามไว้ ให้เขาแบบเล่นเฉพาะตรงที่แบบมีพื้นที่ที่แบบเอ่อไม่ให้เดินไปมั่วซั่วรั่วนะ ไม่งั้นเดี๋ยวกัดพังหมด อืม แล้วก็ต้องเอามากอด อยู่อย่างนี้ ถ้าเกิดเอามากอดเฉยๆก็ไม่อยู่หรอก ก็คือแรกๆก็ต้องมีสายจูง ก็คือล็อกให้เขาอยู่กับเรา เพราะเขาไปไหนไม่ได้ เขาก็จะนอนอยู่กับเราแบบนี้แหละ พอตอนหลังๆก็ไปอันรู้กัน ไม่ต้องใช้สายจูงละ แต่เขารู้ว่าเวลาใส่สายจูงเขาก็จะต้องสงบขึ้นนิ่งขึ้น อืม หนักมาก ตะคริวกิน นะ อ้อนกันวันละนิด อ๋อ นะ แล้วก็ตอบคำถามเลย จะมีถามมาทุกคลิปว่าฮังเลคืออะไร ฮังเลคือกระรอกดินนะคะ หรือว่า Prairie Dog นะ เป็นกระรอกเป็นสัตว์ฟันแทะนี่แหละ อืม แต่ว่าตัวใหญ่เพราะว่าเป็นสัตว์นำเข้าจากอเมริกา อ่า